เฮ้ยอ๋อนี่คือเลือกสีเหรอ
ไม่สีดำวะมีแมวดำทุกคน
<laughs>
ดันแรกเลยดันแรกเลยบอสดันแรกเลย
เฮ้ยไอ้
มึงเอาได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงใจเย็นดิมึงไล่ระดับก่อนดิ
ข้ามขั้นยังอ่ะ
โอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเก่งอ่ะ
้ สัตว์เอ้
ไอ้เหี้ยอย่างแรกเลยนะอย่างแรกคือกูไม่อยู่บนกูจะไม่กูเอ้
ย
เฮ้ย
ยทำไมกูกระโดดไม่ได้อ่ะ
แล้วกูสีเหี้ยอะไร
อันนี้คืออะไรวะ
อ๋อมึง
ต้องดัน
ดันนี่ดันเอากุญแจ
ดันดัน
เอากุญแจดัน
ดันเอากุญแจ
ดัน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 
เอากุญแจ
โอเค
อ่ะไป
ไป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 ดิ
อันนี้ต้องใช้ห้าคนอันนี้ต้องใช้ห้าคนใช่เหรอ
ไปดันสี่คนดันสี่คน
ดันดันดัน
ต้องใช้ห้าคนไม่ใช่เหรอ
สี่
ดัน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 
ไขกุญแจกุญแจไอ้ขาวลงมาไข
ไอ้ขาวใครอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยไอเพียสไก่เร็ว
ออกดีหลบดีออกดีเฮ้ยมึงจะบังประตูทำไมล่ะครับน้องเอ้ยขายไงอ่ะ
เอ้ยหลบดีหลบดีหลบดี เอาไข่ดิ
เอาแล้วใครถอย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 เอาขายละเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยออกได้เลย
อ๋อกด W กด W กด W
เฮ้ยออกไป
กดกระโดดเพื่อเข้าใครไอ้แดงอะใครอะ
ไอ้ใครแม่งสีแดงวะไอ้เหี้ย
จะใครไอ้เมฆไง
ไอ้เชี่ยเมฆอะ
เฮ้ยก็เฮ้ยก็ต้องไปทางไหนวะก็ต้อง
กวนตีนขมับแม่ง
ไปทางไหนวะไอ้เหี้ยก็ต้องไปทางไหนวะ
ไอ้เมฆเร็วมึงจะเอาแค่ด่านแรกด่านเดียวเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่หาคอนเทนต์ไม่ดูเลยสัตว์
กูไม่รู้กูไม่รู้
ใช้เวลาไป
หาคอนเทนต์หาคอนเทนต์
แม่งทำเหมือนพวกนี่มันทำเหมือนแบบพวกนี้ไม่ทำงานไอ้เหี้ย
51 วินาที
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งมา แม่งมา แม่งมาก็ช้าไอ้สัตว์
ไอ้อะไรวะอะไรน้องไอ้กูทำคอนเทนต์กูทำคอนเท
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันต้องขี่หัวเพื่อน
นต์เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กูด่าบอกคอนเทน
กระโดดวะ
เออเออเออค่อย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 
ต์
ไอ้เฟียก็ทำเองหนึ่ง
ค่อยเอ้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 ยเออนั่นแหละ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 เออถูกต้อง
เออ
เออโอทีมเวิร์กไอ้เหี้ยเอ้ยฉลาดจริงๆว่ากู
เหี้ย teamwork make a dream work
นี่
อ๋อสักทีเออ
เอ้ยเกมง่ายจังไอ้เหี้ยเกมนี้มันชิวจังวะ
ก็เนี่ยมันยากตรงเพื่อนร่วมทีมนี่แหละ
<laughs>
เขาคิดมาแล้วไง
ต่อขาต่อขาต่อขา
ต่อขาอ๋ออ๋อนู่นต้องเอานู้นมาต่อนนี้เออเฮ้ยกูฉลาดจังวะไอ้เหี้ยนี่นี่
ไม่มาตรงนี้สามคนมาตรงนี้สามคน
ทำไม
นี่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 เป็นไง
เหยียบหัวเหยียบไม่พวกมึงอ่ะมันไม่ถึง
ไม่ก็ดันไม่มาดี
ไอพี่ลงก่อนพี่ลงก่อน
ดันอันนี้ต่อไหมแล้วก็ดันฝั่งนู้นดิดันฝั่งนี้น้องมานี่มานี่เอ้ย
มา ดันมา มาสามคนเว้ยโง่
เออมันก็ต้องสั่งก็มาฝั่งนี้สิไอ้เหี้ยมันจะดันไหมอ่ะน้องเอ้ย
เอ้า พวกมึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย What the fuck
เฮ้ยมึงมาฝั่งนี้ดิไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมึงจะไปฝั่งนู้นทำเออนั่นแหละแค่นั้นแหละเออเออ
แล้วกูไปไง
ไอ้เหี้ยไม่เห็นยากอ่ะเฮ้ยไอ้
กูไปยังไง
มึงก็ดันต่อสิน้องเออนั่นแหละเออนั่นแหละเหยียบหัวไปเหยียบหัวไปเออกระโดด
มึงต้อง มึงต้องมาสุดเลยปะเนี่ย
ไอพี่
ไม่ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปคนขึ้นไปคนหนึ่ง
เออ
เออนั่นแหละเออ
เฮ้ยแล้วกูไปยัง
ไอ้เหี้ย
เออ
ไงเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ย
เรื่องของมึง
กูไอ้
เออไม่ใช่ปัญหาของกูละ
เออว่ะเออว่ะไอ้
ดันไปดันให้สุดนู่นเลยดันให้สุดนู่นเลย
ไม่เราก็แค่มาเนี่ยมึงก็แค่มาเอ้ยไม่ได้อีกเออว่ะไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงจะ
เห็นไหมไอ้
มึง
300
เหี้ยท
เอาไม่ต้อง
ไอคิว
ำ
ดัน
อีก
เหมือนไอ้เหี้ยทำเหมือนเราฉลาดไอ้เหี้ยก็มันโดดไม่ได้ไงมันเลยสมัยเนี่ย
มึงเอาไม่ต้องดันไอพี่
เออว่ะเออพูดไม่เหตุผลนี่หว่าไปละไอ้เหี้ย
เอ้ย โอ้ยอย่า ทำเหมือนเราฉลาดไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย
เอ้ยกูไม่โคตรฉลาดเหี้ย
เหี้ย
กูบอกแล้วเกมเนี้ยมันไม่ค่อยยากหรอก
เหี้ยใช้เวลา1 นาทีด่านสาม
คนคิดเกมมันคิดมาแล้วเว้ยเกมมันไม่ยากเว้ย
เหี้ยหนึ่งนาที
เดี๋ยวเวลาเล่นเป็นทีเดี๋ยวมันจะทำให้ยากเอง
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
เอ้าแล้วกู
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อยู่ไหนอะอุ้ยเอ้า
ไปไหนอะมันมีแต่สีเขียวว่า
อะไรอะก็คือแบบไอ้เล่น
อ่า
ไอ้
แบบ
แล้วกูตรงไหน
บอส
เรียงคนเหรอ
ไอ้บอส
ใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
บอสเดินได้ปะเนี่ยบอส
ขยับไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
เฮ้ยกดคลิกเหรอใช้
ใคร
กูของกูก็ไม่ใช่
คลิกเหรอ
ไม่น่าใช่อะ
อ๋อไอสัตว์สวยละ
คืออะไรอะอ๋อเอ้ยตัวเอ้ย
หายแล้ว อะไรเนี่ย
เพื่อนนะตัวที่นี่คือใครอะไอ้ที่นี่คือใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ใครขยับไม่ได้เลย
เล่นอะไรกันเฮ้ยเฮ้ยขยับแล้วน่ะ
ไอ้แล้วใครขยับเนี่ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยขยับแล้วน่ะ
ใครอะไม่ใช่กู
เฮ้ยไม่ได้นะเราต้องขยับพร้อมกันเหรอแ
หรอ
ขาซ้าย
ต่ทุกคนเรากดตัวเอดิหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่ใช่ว่ะ
เออจริงด้วยเฮีย
เฮ้ย
ชิบหายละ
ไอ้ที่ผ่ายเอาชิบหายแล้ว
เออ
ไอ้ที่เรา
อ่ะ
เอาอย่างงี้
เอา
เอางี้ไป
เว้ย
ขวา
เออ
ดีกัน
หนึ่ง
อ่ะ
ตัวดีตัวดี
ไปขวา
ไอ้กูยังไม่ได้กดเลย
หยุดกระโดดกระโดดกระโดด
กูยังไม่ได้
ไปนิดนึงไป
ไม่
กดเลย
นิดนึงไป
เอา
อ่ะ
นิดนึง
เออยัง
เยอะๆให้คนหนึ่งสั่งพอแล้วแล้วค่อยทำตามคนพูดอ่ะ
ต้องไปกดดี อ่า
เดี๋ยวพูดให้อีกนิดนึงนะกดแตะทีเดียวอ่ะ
เออเออ
หนึ่ง
กด A A
อ่ะ
สอง
ใช่ไหม A A หรือ D
สี่
ดี
หนึ่งเอามา
สองสาม
โอ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
นิดนึง สาม
ไม่เห็นขยับเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาไปหนึ่งสองสาม
ไหนอะไม่เห็นขยับ
ไม่ขยับเลย
ใครเขากด
เลย
W วะ
เอางี้เอางี้เอางี้กดดีค้างแล้ว W แบบเร็วๆเลยหนึ่ง
spacebar หรือเปล่า
สองสาม
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วไป
มึงจะกด W ทำไมมึงต้องกด
เว้ย
spacebar ไม่ใช่หรอ
ไม่ของกูเป็น W ของกูเป็น
W
W
W ทุกคนเป็น W เอ้ยกูรู้แล้วใครไอ้เหี้ยกูรู้แล้วใครไอ้เหี้ย
ทำไม
spacebar อ่ะกูรู้แล้ว
เอา
เอาไปเอาไปเฮ้ยไอ้
เกมหลุดเหรอ
W W W เออ้นั่นแหละนั่นแหละ
โอ ย
ไม่หลุดไม่หลุด
อ่ะหนึ่งสองสาม W W W เออนั่นแหละ
รอ
เฮ้ยหยุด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 
ไปไปไป
ไอพี่รู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนนี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
ไอ้เลย
เฮ้ยใครไปวะ
หยุด หยุด
ไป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 
ไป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 
กระโดดกระโดด
เฮ้ย
แบบนี้มันยากอย่างวะ
ยาก
ไอ้เหี้ยแบบนี้ยากจัง
ยากยังยากยัง
เอาลง short อ่ะเอาแค่ครึ่งแรกอ่ะแล้วก็ลง short
เออ
จริงๆแล้วทุกคนคือปัญหา จริงๆพีไม่ใช่ปัญหาแต่ทุกคนคือปัญหา
เออ
กูเหลือจะเชื่อกับพวกมึง
เอ้ามันไม่มีใครรู้อ่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ไม่รู้ก็มึงไม่บอก
ไม่อยู่ดีๆก็จะมาอัปเดตแล้วมึงหลุดไปคนเดียวแล้วทุกคนก็อัปเดตกันหมดเลยคืออะไรอ่ะ
ก็มึงเห็นไม่ได้ไอ้เหี้ยกูหลุดไปอัปเดตอยู่คนเดียวอะไรเหี้ย
ไม่บอกเดี๋ยวติด
เราไม่บอกเพื่อน
มันจะต้องตลกมากๆแน่ๆเลย
ใครจะไปรู้ไอ้สัตว์มันหลุดเองไอ้
ไอ้คนดี
กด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 
แต่เนี้ยไอ้เหี้ยเอาด่านเหี้ยนี่ให้ผ่านอ่ะไอ้สัตว์แล้วก็ เฮ้ยไอ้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 เหี้ย
โดด ว้าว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 
ไอ้คือกูรอฟังเสียงไอ้เฟียสอย่างเดียวไม่รู้ว่าใครเดินอ่ะ
โดดโดดโดด โดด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 
กระโดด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 เออ
โดดโดด
ไปไปไปโดดโดดโดด
โดด
กระโดดโดดโดดเออเออ
โดดค้างมันจะสูงขึ้นเฮ้ยไปไปไป
พอ โดดโดดโดด
เฮ้ย
โดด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 
โดดโดดโดด
โดดโดด
เฮ้ย
เอา
โดดโดด
อ๋อมี checkpoint มี checkpoint มี checkpoint มี checkpoint
ไหน checkpoint วะเฮ้ย
ตอนนี้
นี่ไงเย็บพอยต์
วันนี้ไง เอามาหนึ่งสองสาม
ไปเอ โดดโดดโดด
เฮ้ยกดกระโดดค้างมันจะไกลขึ้น
ไปไป
โดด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 
เออเฮ้ย
อุ้ยจะไปจับ
ไปไป
โดดโดด
ไอ้
เอ้ยเอา
โดดโดด
เหี้ย
แล้วไข่ขวดเกินแล้วนะอ่ะ
ไป
อ่า
ตาย
เฮ้ย
โอเค
เลยแล้วกัน
ตายเลยตายเลย
ไม่เอางี้นะเอางี้ไม่เอางี้เอางี้ฟังฟังฟังต่อจากนี้แบบเป็นเกมเลยพอบอกไป
reset reset
เออ
ปุ๊บคือไปพร้อมกันเลย
ไม่โดดผมว่าไม่มีใครกดโดดไอ้เหี้ย
โอ้
แป๊บนึงมันน่าจะกดสามคนได้นะลองกดสามคนดูดิ
ไม่กูยังไม่ได้กดเลยนะเมื่อกี้เลย
จะรู้ได้ไงว่ามันกด3คนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เออ ลองดูดิจะลองดูกูไม่กดกูกดพีไม่กดแล้วกันอ่ะถ้างั้นนะ
แป๊บนึงนะแป๊บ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 ไอ้ใครกดใครกดแป๊บนึง
ได้ปะ
ใครกดขาใครกดอยู่ใครกดอยู่เนี่ยไม่ใช่กู
นะใครกด ใครกด A ใครกด A
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูเหมือนกัน
เฮ้ยมันมีคนหนึ่งอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้จอยข้างบนมันมีคนอยู่คนหนึ่งไหน
ไอ้บอส
กูก็พูดอยู่กูกด
ไปดิสามลองสามคนดูดิได้ปะ
เออ ลองดู
อ๋อไอ้อย่างงี้เว้ยคือถ้าสมมติเดินอะต้องใช้สามคนแต่ถ้ากระโดดอะต้องกระโดดห้าคนพร้อมกันเว้ยกูดูละดูทรงละ
เออว่ะ
อ๋อมันมึงเห็นปุ่มอันนี้ปะมึงเห็นไอ้วงกลมปะนั่นน่ะมันต้องให้เต็มเลยมันถึงจะควบคุมได้ถ้าแบบว่ามันต้องเดินสี่คนอยู่ดี
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ
โอ
ไว้
ไม่โดดวะ
้ ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครไม่โดดไอ้โดดโดดไอ้เหี้ยเหี้ยเออดีไว้ครับ
เอา
มันเที่ยงคืนนะจานเนี้ย
อ่ะหนึ่งไอ้โดดเอ้ยพอกันพอกันหยุดกันโดดโดดโดด
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยกูต้องการผู้นำตอนนี้
มึงไม่โดดเลยเซตเกมมึงไม่มีหรอ
เอางี้เอาไปเอางี้ไหมแบบทุกคนคิดว่าตัวเองเล่น speedrun นะไอ้เหี้ยเอาไหมเอาแบบไอ้เหี้ยต้องให้ไวที่สุดอะอย่างนั้นอ่ะลองดูแบบกดค้างเลยหนึ่งสองสามไปแล้วก็
ไอ้นี่ก็คือเซตเกมเหรอไอ้สัสเกมมึงไม่โดด
โดด โอ้
มึงฟังกูนะ
มึงไม่โดดวะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงมึงฟังกูมึงฟัง
กดโดดไปเลย
เฮ้ยมึงไม่หยุดเอ้าไอ้เหี้ยไม่หยุด
กูมึงฟังกูตอนเนี้ย มึงฟังกูมึงฟังกูตอนเนี้ยคือมีคนพูดคนเดียว
อ่ะ
เปลี่ยนด่านไหม
พอแล้วบอกว่าจะต้องทำอะไรแล้วทำพร้อมกันให้หมดทำตามแค่คนพูดคนเดียวพอโอเคไหม
รอแล้วมึงพูดอย่างเงี้ย
เออ
เออตอนแรกก็พูดอย่างนี้แหละ
ก็มันมาถึงตรงนี้ได้เพราะทำแบบนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนนั้นมันไม่เกิดอย่างไอ้ตอนที่เรามาที่ได้ตรงนี้ได้เราทำอย่างนั้นเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่เอาอย่างเงี้ยใครก็ได้พูดแทนกูหน่อยแต่รอหนอนไปปุ๊บแล้วมึงค่อยโดดไปรอหนอนไปนะรอหนอนไปนะรอหนอนไปนะ
โอเครอ
เราหน่อยนะ
ไป โดด
โดดโดดหิวไอ้แต่อันนี้ไอ้อันนี้เราโดดแล้วอัน
มันต้อง
อย่ากด
นี้กูเห็นคนโดดแล้วเราโดดแล้วแต่เราโดด
มันต้อง
มันโดด
ช้าเว้ย
โดดเร็วกว่า
ช้าไป
ค้างอย่ากดค้างอย่ากด
นี้
อ่ะหนึ่งสองสามไป
ค้าง
โดด
เออ
โดดโดด
โดดแล้ว
โดดโดดโดด
โดดเออเออไอ้กระโดดกระโดด
รอรอรอ
รอได้รอได้
กระโดดก่อนกระโดด
รอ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 
รอได้รอได้
ก่อนกระโดด
รอ
รอรอ
ก่อนโอเค
รอรอรอ
รอรอ
รอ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 หนึ่งสองสามโดดเออ
ไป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  รอรอรอ ขวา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 
โดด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 เออ
ไอ้ไปขวาก่อนไปขวาก่อนโดด
เอาไง
หนึ่งสองสามโดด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 เออ
โดดโดด โดดค้างโดดค้าง ไปซ้ายนะหนึ่ง
เฮ้ยเอาไปเราไป
ไปตั้งหลัก
สอง
ต่อ
แป๊บนึงไปตั้งหลักก่อนมาตั้งหลักไกลๆก่อนเปล่า
ไปขวาก่อนไปตั้งหลักขอไปตั้งหลักไกลๆก่อนขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อน
ไม่ตั้งกักไม่ตั้งกักไม่ตั้งกัก
ไปไปไป
เอามา
ไอ้เหี้ยโลกดี
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งโดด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 
เฮ้ย มีผู้นำทำเหี้ยอะไรวะถ้ามึงเดินเอง
โอ้ ยนักที
ไอ้เหี้ยเอาจริงไหมเฟสกูบอกแล้วตอนแรกอ่ะมึงออกมาจะพูดแต่กูบอกแล้วสุดท้ายก็มึงไม่ได้พูดหรอก
ไอ้เหี้ยกูเหมือนกูไม่ได้ควบคุมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโดดด้วย
โอ้ในที่สุดกูหลุดพ้นสักทีเหี้ย
ไอ้เป็นแกนะเดี๋ยวเพิ่มเลย
เอาหลุดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยคุณอาเมคุณอาเมมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
ดันกูดันไอ้เหี้ย
ปืน
ไอ้อะไรเปลี่ยนที่เหี้ยผมทำเหี้ย
เฮ้ยเก็บปืนดิ
ไอ้สัตว์กวาด
เฮ้ยมาดิมาดิมายืนนี่สี่คนมายืนสี่คนดิมึงไม่ยืนสี่คนเราผ่านยังไงวะจะลงไปข้างล่างเราจะหลบไอ้นี่ได้
อ้ายเจ๊จ้า ห้า
รู้หรือ
เฮ้ยมันต้อง
คนละกัน
แล้วมันต้องลงคนนึงแล้วมันต้องลงคนนึง
กับนึง
ไปไปไป
อะไรเหี้ยนอนไงอะ
เฮ้ยเราไปหมดแล้วไปหมดแล้วไอ้ไม่มาไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครรับกูหรอ
ต้องการกุญแจ
มึงไม่มาแต่แรกนะ
เฮ้ยลงมากันคนนึง
มาลงได้หมดเลยมันไม่เกี่ยว
ไม่ ไม่แต่มันต้องขึ้นไง
เออแล้วก็กระโดดกระโดดสิแล้วก็กระโดด
เฮ้ยอย่าเพิ่งโดนดิอย่าเพิ่งโดนดิ
อันนึงสิอย่าเพิ่งเออเนี่ยค่อยๆโดดเออไอ้
เออ เออ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูถามเออแล้วขึ้นยังไงเอามึงกระโดด
เออ เฮ้ยรอเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเราเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย
เอา
เฟียโดนเฟียโดนไหมไม่มันต้อง
ติด
ดีจริงๆไอ้สัตว์แม่ง
หนึ่งสองสาม
เอามา
เออ
เออนั่นแหละไอ้กูไม่ได้ยากเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเกมเมื่อกี้ยากสุดแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
ไม่อย่าเหยียบหัวกันดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่เหยียบหัว
มันโดดไม่ได
พวกมึง
ดิ้
มันโดดไม่ได้
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่มันกากจริงๆ
ไอ้เหี้ยกูโดนเหยียบหัวไอ้สัตว์
เอากูไปก่อนกูไปก่อนไปเออ
นี่แหละ
เออ
แม่ง
เฮ้ยใส่กูมีกุญแจด้วยเว้ยไม่ได้เข้าเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย1 นาทีอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้กี่นาทีอะ
ไอ้เหี้ยทำไมเกียร์รัดบอสสัตว์
เดี๋ยวมันเป็นชั่วโมงอุ้ยเหี้ยกระโดดตบ
ข้างล่างข้างล่าง ตายเฮ้ยมึงข้ามด่านเลยเหรอ
ไม่เอา ข้ามอันนึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเก่งไง
กูกดผิดไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อเจ็ด
เออ
ทำไมกระโดดไม่ขึ้นวะ
อ่าได้ละเจ็ด
อะไร
อ๋อไม่ได้อ๋อมันไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเห็นเลขแล้วกดทีเดียวไอ้นี่แล้ว
อ๋ออ๋อเอาไม่กดก่อนกดก่อนให้แบบทุกอย่างมันสลับกดเอกดเอ
ทำไง
เฮ้ยมึงก็ออกไปสิใครวะไอ้เหี้ย
เลขมันไม่รันไอพี่
ไม่เราต้องให้เป็นเลขอะไร
เฮ้ยกระโดดไม่ถึง
มันต้องให้เป็นเลข7นะไหนว่าบอลบอกอ๋อ7อ่ะทำไมอันนี้มันไม่
เฮ้ยใครมันดีดตัวอีวะไอ้เหี้ยอ๋อเจ็ดเนาะ
ไอ้เหี้ยกูกระโดดช้าไอ้กูกระโดดช้าขอโทษด้วยเวลา
ไม่แล้วทำไมไอตัว
เฮ้ย
มึงรู้ใช่
F
แล้วเลขแปดมัน
ไหมไข่
มันไม่
มายังไงอีกวะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนเรามีผิดพลาดด้วยไอ้เหี้ยเราออกไงอะเรารอเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วตัวกูขยับไม่ได้เอา
นี่ นี่
A B C 7 E A B C
อ่าเฮ้ย มันไม่ห้ามมาไงวะ
นี่เออไอ้ยกูเก่งแล้วเว้ยกูเก่งแล้ว
อ่ะกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้
reset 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 reset
7แล้วเอา ไอ้
เอาแปะมาไงอะ
reset อ๋อคนที่โด
เอา เลขเอาเลข
ดไปสองอันแล้วมันจะโดดไม่ได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหมันนับเลขด้วยไปเลย
ไป
อ่ะก่อนนี้เลยก่อนนี้เลย
เริ่มจากข้างหน้าเริ่มจากข้างหน้าทีละคนทีละ
ขยับไม่ได้แล้วขยับไม่ได้แล้วขยับไม่ได้แล้ว
กูไม่อยากดู ไอ้ใครไอ้เขียวอะ
เออร้อน โอ้ย โอ้ยไอ้นี่โดน
เฮ้ยกดค้าง
เอาไปมาไม่เป็นไรครับเนาะเฮ้ย
เอ้ยเออ
แล้วไม่
เอาใครอะ
ความกดดันมันอยู่ที่กูแล้วสินะ
เออไอ้เหี้ยขนาดนั้นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไอ้เหี้ยเอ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 ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันต้องยิงมันต้องเอาลูกบอลไปยิงเราต้องกระโดด
เอ้ยเอ้ย อ๋อต้องยิงอ๋อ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 เราต้องกระโดดเราต้องกระโดดเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยอย่าเหยียบหัวกันดิ
แล้วเรา
เออ
แล้วเราก็สามัคคีกันเลย
เอ้ย
หนึ่ง
เหี้ย
หนึ่ง
เอ้ยเอ้า
เฮ้ยเอา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วอ่ะ
เฮ้ยไอ้ยี่ไปเร็วจังวะ
เฮ้ยมันเร็ว เฮ้ยมันเร็ว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยข้างหน้ามันจะผ่านไหมวันเนี้ย
ไม่ไอ้เฟียสแป๊บนึงนะ
วันนี้ได้ เสร็จไหมเนี่ย
เฮ้ย
เราปีนที่หัวทีละสองดีกว่ามั้ย
มันโดดไม่ได้นี่
แล้วข้างล่างโดดยังไง
ไม่มันกระโดดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ไอ้เฟียสมานี่ดิไม่ไม่ไอ้เฟียสมานี่มึงมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไข่มันฟ้าวะไอ้เหี้ยมันมาจากที่อะไรเนี่ย
ไม่มานี่สิมึงมานี่ก่อนสิมึงจะไปยืนต้นต้นให้มันโดดยากทำเหี้ยอะไรวะนี่มึงเสียงแหบหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้มันเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครเป็นเทาวะไอ้เหี้ยเอ้ยออกจากหัวกูไป
ไม่ ไม่ใช่โอ้ยขุยเอ้ย กูปวดหัวว่ะ
ไอ้ไอคิวต่ำแค่นี้แหละ
มึงฟังเพื่อนก่อนดิฟังเพื่อนก่อน
โอ้ยกูเจ็บคอแล้วใครอธิบายแทนกูได้บ้างวะ
แต่มึงอธิบายดิอะ
เราจะโดดพร้อมกัน
เอ้ามึงอธิบายสิใครเข้าใจอะ
ไอ้เหี้ยมันซ้อนหัวกันแล้วเดี๋ยวเราบอกหนึ่งสองสามแล้วกระโดดพร้อมกันเ
เอ้าไอ้เหี้ย
แล้วมึงเหยียบหัวกันทำไม
นี่ยมาซ้อนหัวกันตรงนี้มาซ้อนหัวตรงนี้มา
แล้ว เหยียบกูแล้วกู
มันโดด
เออไอ้เหี้ยมันเหยียบแล้วมันกระโดดได้เหรอ
ก็
ได้
ก็กระโดด
อย่างนี้
แต่ว่าข้างบนต้องกระโดดก็ไม่ให้กูออกจากตรงนี้ก่อนได้ปะให้กูออกจากตรงนี้กูโดดไม่ได้เฮ้ยอยู่ดิ
พร้อมกันไง
เอาเอ้ยเอ้ย
เอางี้พวกมึงยืนซ้อนกันแค่นั้น
สอนขึ้นไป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 ดิเออสอนอีกไป เออ
เฮ้ยโดดดิเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยแล้วใครไม่โดดวะ แล้วมันมีคนไม่โดดเนี่ย
กู ว่าแผนนี้มี
นับนับ
มึงนับดิมึง
นับ
ปัญหา
นับดิมึงนับได้ดิ
หนึ่งสองสาม
กูว่าแผนนี้มีปัญหาว่ะถ้ามันข้างบนไม่โดดข้างล่างโดดไม่ได้เหี้ย
ไม่ทัน
กูว่ามันแบบเดิมมาดีเลยเหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยเอาจริงอะไอ้เหี้ยเราทำเรื่องง่ายไอ้เหี้ยเป็นเรื่องยากทำไอ้เหี้ยเราก็แค่กระโดดให้ถูกทั้งหมดอะไอ้เหี้ยมันยากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ก็ คือไอเดียมันไม่แย่มันยากตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมันจะไปเหยียบทำไมวะ
เนี่ย เนี่ยดูกูหลบได้หมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูโคตรชิวโคตรโหด
เนี่ย
เฮ้ยแต่งแล้ว
นี่ไง
เออแค่นั้น
ได้แล้ว ได้แล้ว
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
นี่อะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
อ๋ออ๋อเราต้องให้
เอียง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 ขวาเอียงขวาเอียงขวา
เอียงขวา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 
มาขวามาขวามาขวาคนหนึ่งมาขวาคนหนึ่ง
ออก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 เรียบร้อย
เอ้า
อ๋อเอ้าอ๋อมันหายมันหาย
เอียงขวาเอียงขวามึงฟังกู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 เอียงข่วย
ใครมันไปยืนค้ำข้างล่างนั่นน่ะ
เอียง ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอียงขวาเอียงขวาเอียงขวาเอ้ยอย่าเยอะเกินอย่าเยอะเกิน เอียงซ้าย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 
ไปเอ้ยไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยมีกูอยู่คนเดียวเนี่ยเฮียอะไรจะซ้ายยังไงอะเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงแบ่งกันคนละมาคนมาได้ไหมอ่ะเฮีย
นี่แบ่ง เออเอียงขวาเอียงขวาเ
เออนั่นแหละ
ไม่มาเหยียบแค่คนเดียวมาเหยียบแค่ขาละคนก็พอ
อียงขวา เอียงขวาเออแล้วไปเรื่อยๆ พอพอพอเอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้าย
โอ้ย
เอ้ย
พอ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 เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้ายเออ
ไม่ได้ว่ะน่าจะต้อง
ไอ้เหี้ยคนเดียวคนเดียว
ไม่มันต้อง
ติดเราสองคนว่ะต้อง
ไม่ทันว่ะ
คนเดียวไม่ได้มันต้องสองคนเหยียบตรง
สองคน
คนเดียวไม่ได้ต้องสองอะต้องสองต้องสอง
นั้นน่ะถ้าจะไปอ่ะ
เพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก
มันคืนไม่ทัน
เอียงขวาเอียงขวาก่อน
อันแรกอัน
เอียงขวาคนเดียวก่อนอันเดียวคนเดียวคนเดียวคนเดียว
แรกคนเดียวก่อน อันแรกคนเดียวก่อน เสร็จแล้วก็ค่อย
กูว่านะกูระพุทไปแล้ว200อ่ะ
<laughs>
พอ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 
เตรียมเฟียส
วิ่ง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 โอเค
เพียดอะไรวะกูอยู่ทางขวาสีขาว
เอียงขวาเอียงขวาเอียงขวา
ไอ้เฟียสแล้วมึงไม่โดดขวาแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราไม่ต้องขวาไอ้เหี้ยไอ้มึงดูเพลินเหรอไอ้เหี้ย
เอ้า <laughs>
ไอ้เหี้ยเหมือนรู้ไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้กู ไอ้เพียดวิ่งไอ้เพียดวิ่งอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่
วิ่งกระโดดอะไอ้เหี้ยแบบ
เมย์ให้เมย์เลิกเหยียบก่อน
ไอ้นี่
เมย์เลิกเหยียบก่อน
เนี่ยมัวแต่โม่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไม่โดน
เอียงซ้าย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 
โอ้ย
ช้าไปช้าไปเอาไปเอาไป
เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยเขียวคือใครวะเออแต่มันทำถูกแล้วแหละ <laughs> แต่มันทำถูกแล้วแหละ ไปไปกระโดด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 
ออก
เตรียมเตรียมเตรียม
เฮ้ยถ้ามึงไม่คืนกูกระโดดขึ้นไม่ได้นะเว้ย
ออกออกออก
มันกระโดดไม่ถึงเนี่ย อาจจะต้องสามอาจจะต้อง
กูรู้ละ
พอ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 ไอ้
สาม
พอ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 ไอ้
เกตพอ
แป๊บนึง
เหี้ยเอ้ย
นี่พอมาครึ่งทางแล้วอะพอมาครึ่งทางแล้วอะปล่อยให้มันคืนเว้ย
เออ ครึ่งครึ่งเลยครึ่งแล้วออกครึ่งแล้วออกครึ่งแล้วออกหนึ่ง เออถูกต้องถูกต้อง
พอพอพอออกออก
พอพอ
สองสามพอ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 
เอ้
เออแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเหี้ยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ยจะผ่านแล้วเว้ยจะผ่านแล้วเว้ย
สักพักไอ้เหี้ยออกนอกเอ้ยอยู่
โอ้ นึกว่า ไม่ลง
ไอ้เหี้ยเกือบละ
เนี่ยถ้ามันออกนอกเนี่ยก็เริ่มพิจารณานะ อีกสองด่านเว้ย
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
2.0.25
กดใหม่ได้ไหม
เอ้า
หยุดเวลาสิไอ้แดง
แป๊บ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 นึง ไม่แป๊บแป๊บนึงกูคุยอยู่ไอ้เหี้ยมึงเอากูอยู่เนี่ยกูต้องแชทบอกเนี่ยแป๊บนึง
เอาชิบหายละ
ดิวเหรอดิวอยู่เหรอดิวอยู่เหรอ
ไม่ต้องเฉลี่ยไง
เออคุยเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ ใช่อ่ะถ้าต้องเฉลี่ยให้มันได้นี่เฮียเลยนะ โอ้ยเฮียกู 2.24
คืออะไรอ่ะ
ต้องได้พร้อมกันต้องได้พร้อมกันหรือเปล่า
อ๋อต้องให้เลขอยู่ระหว่าง0ถึง2.25
โอ้สบายอันนี้อ่ะ
ฮะ
เหยียบเหยียบเหยียบทุกคนเหยียบทุกคนเหยียบเหยียบกัน
เออ
แล้วก็โอ้โห
คือ9แล้วอะ
สัตว์
อีเก้าเราก็สิ้นหวังเลยปะไอ้เหี้ย
กู กู9 แล้ว
ไอ้เหี้ยกดไปเลย
ไม่ได้เหรอ
อ๋อมันต้องลบใช่ไหม
ไม่มันต้องเฉลี่ย
อ๋อต้องน้อยกว่ามาน้อยกว่า0.25 2 25 25ปะ
นี่กูสองกูสอง
เฮ้ยไอศูนย์วิคืออะไรอะอ๋อ
เอา ไอ้เหี้ยมองไม่ทันมองไม่ทัน
ให้มันบวกกันแล้วให้น้อยกว่า0.25เหรอเฮ้ยสุด
ไม่กูว่าต้องเอาไปหักยอดข้างบนหน่อย
อ๋อต้องน้อยน้อยกว่า 0.25
เนี่ยต้อง รวมกันอ่ะให้น้อ้ย
กูรู ไม่คือตอนนี้ข้างบนมันไม่เกี่ยวละเอาตรงข้างล่างที่กูต้องไปกดเนี่ยคือมันต้องรวมกัน เพื่อให้มัน
2.19 สิ้นหวังจัด
โอ้ยเฮ้ย
ไม่ทุกคนมันต้องรวมกันให้ได้0.25ป่ะ
คือก็แค่
ไม่ต้องแค่น้อยกว่าเว้ย
กด มาสูง
หนึ่งสองสามกดกดกด
ไม่ได้เยอะไปอยู่ดีต้องระดับศูนย์จุดเลยอะ
เฮ้ยเอา
ไอ้ไอ้
กดเลยกดเลยกดเลยไอ้
ไอ้เหี้ยขาว ไอ้เหี้ยทำเนียบขาว
เอ้ยแป๊บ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 
เอาไอ้เหี้ย
เอา
โอ้โ
เขียว
เหี้ย
หอะไรอะกดก่อนทำไม
ไอ้ตอนคน
ไอ้ไอ้กดกดเลยเอ้ย
ตอนคนเริ่มกดอ่ะ
เอา
เฮ้ย
ไอ้กด
เฮ้ยเฮ้ยฟังกูดิเย็ดไม่ วิ่ง
ฟังฟังฟัง
อะไร
เหี้ยพอคนมาเริ่มกดอ่ะกูรู้สึกว่าตัวเลขมันเริ่มเดินช้าลงอ่ะ
ยังไง
เอ้า
เนี่ยเห็นไหม
แล้วมึงกดทำไมเนี่ย
เออ
กดให้ดูไง
ไม่ต้องรู้หรอกแค่ให้ผลรวมมันอยู่ระหว่าง
เนี่ยเนี่ยกดกด
เอ้ยไอ้เหี้ยหยุดดี
อ่ะ ไอ้
ว่า
สัตว์เอ้ย
ไอ้ จะว้าว
เย้แล้วแต่อะไรที่สุด กดเลย
เอา
เฮ้ย
ต้องเอ้ย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คือ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เราต้องให้ผลรวมมันอยู่ระหว่าง
แล้วเราไม่กดอ่ะ
ไอ้บอลมันเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเนี่ยไม่เอาข้างบนหรอ
อี
แต่มึงก็ยังกดเวลาเยอะไม่หยุดเลยเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรนะ
เออ
เนี่ย2.13
ไม่
สองโคตรเยอะเลยเหี้ยเราต้องสูตรด้วยนะ
มันรวมกัน 5คนน่ะให้รวมตัวเลขทั้งหมดรวมกันให้มันอยู่ระหว่าง 0.2.25
ไอ้ยังเมื่อกี้นี่ห้า
เฮ้ยไอ้ที่นี่ไม่กดไอ้ที่ทีนี้แล้วไม่กดสัตว์
กูอธิบายอยู่อ่ะ โอ้
อุ้ยใกล้เคียง
โอ้ยทีเดียว
คือถ้ากูว่า
มันต้องมีหนึ่งจุด
ไม่ถ้า
หนึ่งจุดคนหนึ่งอ่ะ
ไม่แค่เลขศูนย์เลย
อ่ะลองหนึ่งจุดกันนะเออศูนย์เลยศูนย์เลยแล้วกัน
ศูนย์ไม่เอาหนึ่งได้ไง
เออมึงจะเอาหนึ่งทำไมล่ะก็ศูนย์ไปสิ
เราต้องไม่ศูนย์เว้ยเราต้องไม่ศูนย์เว้ยเราต้องไม่ศูนย์เราต้องว่าศูนย์ประมาณแบบ0.03อะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่ต้องขนาดนั้นแค่เลขขึ้นเลขศูนย์มันเหยียบได้มันก็ผ่านแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ทันว่ะ
ไอ้
ไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ดูไม่ยากเลยนะเว้ยจริงๆแล้ว
เออ
โอ้โหไอ้ 9.73
ไอ้บอส
โอ้ยบอส
มึงเหยียบเลยมึงเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
ผ่านยังไงอะ
ไอ้ที่เกมนี้มันทำให้ เรารักเพื่อนมากขึ้นจริงเหรอวะ
ไอ้กติกาก็ถือไม่ยากนะ
เออไอ้เหี้ย
เออโอ
เออ
แค่นั้นแหละ
เคนั่นแหละ
เออ
เนี่ยเอาจริงเอาจริงไหมกูว่านะไมค์กูเบาเดี๋ยวกูต้องไปหาโปรแกรมบูทใหม่ละไอ้เหี้ยตอนละอัดคลิปเนี่ย
เหี้ยไม่ยากลำบาก
คือว่าตอนแรกเราก็เหมือนจะเข้าใจกันหมดอะอยู่ดีๆก็แบบมีคนไม่เข้าใจอะ
เออนั่นดิไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
โอ้ยโอ้ยเกมจริงนี่โอ้
อ๋อ อย่าให้บอลตกบอลตกเราน่าจะแพ้ปะ
อ๋อ
หรอถ้าตกเลย
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
คิดว่านะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบล็อกกันดิ
ตกไม่เป็นไร
ในข่าวมึงสบายเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ตกก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่แต่ลูกบอลจะหาย
เอามึงดูดิเอา
ไม่ดีนะถ้างั้นนะ
เราตกลูกหนึ่งอ่ะกูลองดู
เฮ้ย
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยไม่ได้
นั่น ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้
โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ว่า reset เถอะลูกเดียวไม่เสร็จหรอกวันนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มันจะมี
เฮ้ย
5 นาที
หล่นๆ มาไหมเกม
reset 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงหลอกเราพูดว่า
5 นาที
reset กูไม่ใช่เหรอ
5 นาทียังไม่เสร็จเลยนะ
แล้วใครแล้ว ไอ้เหี้ย
ทุเรศที่สุดไอ้เหี้ย
รับผิดชอบเลยนะคนละลูก
เรายาวเรียกมาแล้วลูก
กูว่าแต่มันต้องมีลูกหาย
เฮ้ย ไอ้ลูก
เอ้ยไอ้นั่นลูกใครน่ะไอ้เหี้ย
น่ามาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เฮ้ยกูโซนฝั่งนี้เว้ยกูโซนฝั่งนี้เว้ย
ชิบหายแล้วลูกกูหายว่ะไอ้เหี้ย
ลูกมึง
เอ้ย
เฮ้ยยังอยู่
หายแล้วลูกมึงหาย
ยังครบยังครบมีห้าลูกมีห้าลูกครบมีห้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปาไปปา
เอ้ย
ลูกครบเฮ้ย
ไปปาไปปา
เอ้
เฮ้ย
ไปปา
ยเฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงจะอยู่บนหัวกันทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
ทุกคน อย่าขยับไอ้เหี้ย
กันด้วยแล้ว
ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไอ้สัสมึงจะเดินทำเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยขยับนิดเดียวพอลูกไปตรงไหนก็ค่อยโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อย
ไอ้เมฆไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้
ไอ้เหี้ย เฟี้ยวไม่แต่พูดไอ้สัส
ชัวร์ละ
เออโอ้ยไอ้เหี้ยชิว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 
ได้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  เฮ้ย
เออนั่นแหละ
ไอเนี่ย ไอเนี่ยเอาไงเนี่ย
เดียวเดียวเว้ยเดียวเดียว
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
เฮ้ยไอเราเล่น safe ไว้ก่อนไหมเราเล่น safe ไว้ก่อนเล่น safe ก่อน safe ก่อน
เฮ้ยเร็วแล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเออได้แล้วเออไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เร็วเออผ่านแล้ว
ไป ชิวอะไอ้เหี้ย
จริงๆต่อได้นะเนี่ย เร็วขนาดเนี้ยห้องเนี้ย
เออชิวอะชิวอะ ไปละเหี้ย
นี่เร็วเหรอ
เร็วจัด
1 นาที
มันมีทั้งหมดกี่แมปวะ
มีเยอะอะ
เยอะกี่เลเวลก็ไม่รู้อะเยอะมาก
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่มี jump battle ด้วยเหรอ?